สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Luna ค่ะ ครอสบอดี้ทรงสวยนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ Luna มาถึง 10 สีค่ะ ทุกสีสวยมาก พร้อมราคาโปรนะคะ โปรลดและแถมพิเศษค่ะ จากราคาปกติของ Luna นะคะ 2,590 บาท ปุ๊กมีโปรลดพิเศษลดเหลือ 2,390 บาท และโปรนี้นะคะ มีแถมตุ๊กตาพวงแถมเกรดพรีเมียมรุ่นใหม่ด้วยที่ปุ๊กเปิดตัวพร้อมกับ Luna นะคะ หน้าตาน่ารักแบบนี้ค่ะ 5 สีน่ารักมากๆเลย พี่ๆสามารถเลือกฟรีได้ 1 ชิ้นนะคะ จัดส่งให้ฟรี EMS ค่ะ และสีที่ปุ๊กสะพายอยู่คือสีแดง Cherry Red ค่ะ เป็นแดงที่มีเสน่ห์และที่สำคัญยังช่วยขับสีผิวให้ขาวผ่องมากๆ ใน Luna นะคะ ครอสบอดี้ที่พี่ๆถูกใจกันมากที่สุดตอนนี้ค่ะ เพราะช่องขนาดการใช้งานกระทัดรัดและใส่จุด้วยในขนาดความกว้างของ Luna คือ 6.5 นิ้ว สูง 8 นะคะ สูง 8 นิ้วและฐาน 3 นิ้วค่ะ ฐาน 3.5 นิ้ว จุแบบนี้ และจุดเด่นนะคะผู้ขอพาไปดูจุดเด่น Luna ในข้างๆที่พี่จะเห็นชัดเจนมากๆในซิปคู่ขนานเก็บขอบมุมกลมละมุนทั้งหมดทั้งใบค่ะ ต้องพรีเมียมมากนะคะ ในความโค้งกลมแบบนี้แล้วรูดรื่นค่ะ ไม่ติดขัด รูดลื่นมากๆในมือข้างเดียวแบบนี้ ปลายหางซิปนะคะ เก็บขอบมุมทุกขอบมุมที่เกี่ยวคล้องสายสะพายยาวตัดด้วยหนังวัวแท้หนังแท้ 100% ค่ะ และสัญลักษณ์ใบโคลเวอร์นี่คือสัญลักษณ์ของ Candy Flower สัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดีค่ะ ทุกขอบมุมค่ะ หนังวัวแท้หนังแท้ 100% จะเห็นสีแดง Cherry Red ของปุ๊กขับผิวให้ขาวผ่องและที่สำคัญสวยดูมีเสน่ห์มากๆเลย สดใสที่สุดต้องสีแดง Cherry Red ค่ะ พร้อมสายสะพายยาวนะคะ ที่พี่ปลดออกได้ ปลดและเกี่ยวคล้องง่ายมากค่ะ สายสะพายยาวนะคะ จะเป็นสายเนื้อไนล่อนทอนิ่ม ปรับระดับด้วยตัวล็อกสายนะคะ สั้นยาวได้ แปลว่า ครอสบอดี้ได้แน่นอนแบบนี้ค่ะ ยืดหยุ่นและกระทัดรัดสวยหรูดูดี เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายแน่นอน และทุกสีสวยมากอย่างที่ปุ๊กบอกนะคะ เราไปดูช่องภายในนะคะ ก่อนที่จะไปดูสีทั้ง 10 สีพร้อมๆกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ทางด้านหน้าด้วยดีไซน์นะคะ ตัดหนังวัวแท้ค่ะ หนังแท้ 100% ซิปนะคะ พี่จะสังเกตเห็นเก็บขอบลงมา ลึกมากในความกลมโค้งมนแบบนี้ แล้วรูดรื่นมากๆค่ะ กระเป๋าสางขนาด 7 นิ้วค่ะ ที่ใส่อยู่นะคะ ใน Luna สะดวกเลยค่ะ ไม่ต้องพยายามที่จะต้องบังคับใส่ นี่คือ 7 นิ้ว ช่องด้านในจะกว้างโล่ง ด้านในจะเป็นสีเทามันเงาหรูหราค่ะ ทุกสีทั้ง 10 สีด้านในจะเป็นสีเทามันเงาหรูหราทอชิงพิเศษแบบนี้ ช่องตรงนี้จะมีทำช่องไว้อีกหนึ่งช่องนะคะ ให้พี่ใส่เป็นบุ๊กแบงค์หรือสมุดเดินทางแบบนี้ก็จะสะดวกใช้มากๆนะคะ มาช่องถัดมาปุ๊กขอรูดปิดเก็บช่องนี้ก่อน รูดรื่นมากบอกแล้วใช้มือข้างเดียวได้เลยค่ะ ช่องกลางค่ะ ช่องกลางนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ปุ๊กให้ในความพรีเมียมคือกระดุมแม่เหล็กมีขนาดประมาณเท่าเหรียญบาทนะคะ หนึบอย่างนี้เข้าหากันเลยค่ะ หนึบอย่างนี้เข้าหากันเอง หนึบอย่างนี้เข้าหากันเองเห็นไหมคะ และใส่ขวดน้ำ ขนาดพกพาแบบนี้ก็จะละมุนมากๆไม่ดูทำให้กระเป๋าเราเสียทรงอะไรเลยเพราะกระเป๋าเนี่ยผลิตจากเนื้อไนล่อนรีเฟกเกรดพรีเมียมนะคะด้วยความพิเศษของ texture เบอร์นี้ก็คือมีความเป็นทรงด้วยตัว texture เองทั้งผืนอยู่แล้วค่ะ เม็ดสีสวยงามทุกสีมันเงาหรูหรา และที่สำคัญยังกันน้ำได้ 90% นะคะ กล่องแว่นสายตาค่ะขนาดอ้วนๆเลยใส่ลงไปในช่องนี้แล้วเก็บทรงละมุนมากๆก้นกระเป๋าไม่ห้อยไม่ย้วยค่ะ นี่ค่ะ ก้นกระเป๋าเป็นทรง ต้อง texture เบอร์นี้เท่านั้นนะคะปุ๊กขอพาไปดูด้านในต่อขอนำออกก่อนนะคะในความอ้วนของกล่องแว่นสายตา ขวดน้ำขนาดพกพาและก้นฐานพอดีกับกระเป๋าละมุนมากๆช่องด้านในนี้ค่ะ ปุ๊กมีทำช่องตรงนี้ไว้อีกหนึ่งช่องนะคะไว้ให้พี่ใส่พวก sales slip หรือกระดาษเอกสารต่างๆใบนัด หาหมออะไรประมาณนี้ใส่ในช่องนี้พับครึ่งได้เลยแค่พับครึ่งก็พอแล้วค่ะพอปุ๊กทำเป็นช่องลักษณะใหญ่นะคะให้พี่เก็บของได้มีความยืดหยุ่นช่องกลางก็จะ ลึก เป็นทรงแบบนี้ หนึบหนับแบบนี้ด้วยกระดุมแม่เหล็กพรีเมียมมากๆแล้วซ่อนอยู่ภายใต้ผืน texture มีความละมุนมากๆเลยค่ะในความพรีเมียมนี้แบบนี้หนังจะเป็นเกรดเบอร์นี้นะคะในทุกขอบมุมปุ๊กอยากโชว์ความหนาของหนังในรุ่น Luna เราใช้เกรดพรีเมียมเบอร์นี้เท่านั้นนี่คือหนังวัวแท้ 100% ค่ะมาช่องคู่ขนานของซิปช่องที่2ค่ะ ทุกขอบมุมเก็บด้วยหนังวัวแท้และช่องนี้ก็ลึกเบอร์นี้ ปุ๊กให้ดูในความช่องโล่งนะคะสายคล้องเกี่ยวพวงกุญแจหรือกระเป๋าเศษสตางค์ใบเล็กค่ะ หรือพี่จะถนัดเกี่ยวพวกเจลแอลกอฮอล์เป็นขนาดเล็กๆพกพาก็ได้นะคะอย่างนี้ ช่องตรงนี้ซิปตีขอบยาวค่ะในช่องเล็กด้านในไว้ใส่ของกระจุกกระจิกและลึกมากทีเดียวลึกอย่างนี้เลย สัญลักษณ์ใบโคเวอร์นะคะมีทุกตำแหน่ง รักแท้และความโชคดีของ Candy Flower ค่ะรูดตื้นมากมาช่องด้านหลังค่ะทั้งหมด7ช่องการใช้งานใหญ่ ซิปเราตีสุดสุด รูดแล้วจุแบบนี้มือนี่กางออกแบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้เราจะใส่เป็นกระดาษทิชชู่ห่อเล็กก็ได้ก็จะสะดวกนะคะในช่องแยกด้านนอกเจลแอลกอฮอล์แบบนี้หรือจะเป็นซองหน้ากากพับไปอยู่ทางด้านนอกแบบนี้แล้วมือกาง แปลว่าใส่จุมากๆ ลักษณะการใช้งานก็จะเป็น คอสบอดี้ที่ สายสะพายยาวเปลี่ยนปรับออกได้ถ้าพี่ท่านไหนมีสายสะพายยาวที่จะไว้ปรับเปลี่ยนใช้กับ Luna นะคะจะใช้เป็นสายหนังแท้ก็มาปรับยืดหยุ่นการใช้งานกับ Luna ได้เลยค่ะ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดในสีแดง Cherry Red Luna นะคะ สีดาบอนค่ะ นี่คือสี cedar bronze ใน base กลางๆ หมุนทางนี้อาจจะเหมือนน้ำตาลอ่อน หรือเทาอ่อนๆ นี่คือเสน่ห์ของ cedar bronze นะคะ ที่เป็นสีกลางๆในการคุมโทนในการแต่งตัวค่ะ น้ำตาล caramel brown ค่ะ น้ำตาลผู้ดีใช้ได้ทุกวัน ขับผิวให้ดูขาวผ่องด้วย สีนี้ดูมีเสน่ห์มากในการใช้ทุกวันนะคะสำหรับสีน้ำตาล caramel brown นวลๆและดูผ่องในความดู ภูมิฐานและดูดีค่ะ สีเขียวเข้มค่ะ สีเขียว leafy green สีเขียวใบไม้และเป็นสีเขียวเหนียวซับของพี่ๆหลายคนเลย สำหรับสีเขียวเข้มของ Candy Flower ใน Leafy Green นั้นจะมีความมันเงานะคะ ใน texture พิเศษค่ะ ที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้นหรูหรามากๆ สีเขียว Leafy Green ค่ะ สีชมพู Cape Pink ค่ะ สีชมพู Rose Brown เป็นชมพูกะปินะคะ ที่มีความภูมิฐานเป็นชมพูที่ดูภูมิฐานและดูผู้ดีมากๆ สะพายขึ้นบ่าก็จะได้ความดูเป็นคุณหนู ปรับระดับสั้นยาว ได้ความเป็นคุณหนูดูดีขั้นสุดอีกลุคหนึ่ง และแน่นอนค่ะ แม้กระทั่งในสีชมพู Cape Pink นี้ ถ้าพี่ปรับระดับให้เป็น crossbody ยืดหยุ่นการใช้งาน ดูดีทุกระดับการใช้งานนะคะ ในระดับของสายที่พี่ปรับ นี่คือ เสน่ห์ของ crossbody ของ Candy Flower ใน Luna รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ สี Sand Castle ค่ะ ละมุนมากในการแต่งตัวเป็นสีเบาๆ ของความหรูหราภูมิฐาน คุมโทน ในความดูดี ดูคุณนายและดูแพงมากสำหรับสี Sand Castle นะคะ สี Sand Castle ค่ะ สีแดง Plum Red Gold เป็นแดงไม่แจ๊ดและไม่แปดค่ะ และที่สำคัญยังช่วยขับสีผิวให้ดูขาวผ่องด้วยสำหรับสีนี้ เป็นสีแดงผู้ดีอีกสีหนึ่งของ Candy Flower ที่เราขายดีมากนะคะ นี่คือสีแดง Plum Red Gold แดงประมาณชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ จะมีความอมเหลือบ มองอีกมุมเหมือนจะเป็นสีม่วงนี่คือเสน่ห์ของสีแดง Plum Red Gold นะคะ ในความไม่แจ๊ดและไม่แป๊ดและยังขับช่วยขับสีผิวให้ดูขาวผ่องด้วย สีแดง Plum Red Gold ค่ะ สีเทาสวยมากในรอบผลิตนี้ สีเทา Anchor Grey ค่ะ รอบผลิตนี้ใน Luna นะคะ สีเทาให้ feel ของความละมุนมากๆ ในการตัดหนังสีเทาเข้มค่ะ เทานี้ก็จะมี feel ที่ละมุนกลืน ในการแต่งตัวหรูหราดูดีด้วยความมันเงาของ texture ในสีเทา Anchor Grey เป็นสีเทาที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ สีเทา Anchor Grey ค่ะ สีดำค่ะ สีดำ Onyx Black หรูหรา ดูแพง ถือยังไงก็ดูแพงที่สุด ใช้ได้ทุกวันทุกโอกาส ไม่ว่าจะใช้เป็นงานทางการหรือไปเที่ยวนะคะ ได้หมดทุกลุค ก็จะทะมัดทะแมงขึ้นแล้วก็ยังดูดี ในความดำมันเงาสนิทของ texture ค่ะ หรูหรามากๆกับสีทองอ่อน ที่อยู่บนตัวของ Luna นะคะ พี่จะเห็นความดูดี สีดำ Onyx Black ค่ะ Navy Blue ค่ะมาแล้วใน Luna นะคะ สี Navy Blue เราขายดีมากแล้วสวยมากๆในรอบผลิตนี้มันเงาหรูหรา นี่คือสี Navy Blue นั่นเองค่ะ พี่ท่านไหนมองหาใน Navy Blue อยู่นะคะ วันนี้ปุ๊กมาจัดให้ในรุ่น Luna รุ่นใหม่ล่าสุดด้วย เดี๋ยวปุ๊ก crossbody ให้ดูในประมาณนี้นะคะ นี่คือทั้งหมด 10 สีใน Luna ที่สำคัญนะคะในโปรทั้งลดและแถมค่ะ ลดพิเศษลดเหลือ 2,390 บาท แถมตุ๊กตาพวงแถมเกรดพรีเมียม เดี๋ยวพี่มินจะส่งภาพชัดๆให้ดูอีกทีหนึ่ง พี่ๆท่านไหนนะคะ ถูกใจการใช้งานนี้รีบทักหาพี่มินปุ๊กได้เลยนะคะ เพราะโปรนี้จะหมดวันที่ 15 สิงหาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ